การขับเคลื่อนกรมการเงินทหารอากาศสู่การเงินดิจิทัล Digital Finance นับตั้งแต่กรมการเงินทหารอากาศได้รับการสถาปนาขึ้น เมื่อวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2491 ตามพระราชกฤษฎีกาจัดวางระเบียบราชการกองทัพอากาศกระทรวงกลาโหม พุทธศักราช 2491 กรมการเงินทหารอากาศได้ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานในการให้บริการทางด้านการเงิน และสนับสนุนภารกิจของกองทัพอากาศ รวมทั้งหน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศในการเบิกเงิน การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการบัญชีตลอดจนงานด้านการเงินอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการตรวจตรากิจการในสายวิทยาการการเงิน เพื่อให้กำลังพลในสายวิทยาการการเงิน สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมืออาชีพ โดยมีเจ้ากรมการเงินทหารอากาศ รองเจ้ากรมการเงินทหารอากาศ พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกรมการเงินทหารอากาศ นำทีมขับเคลื่อนกรมการเงินทหารอากาศสู่วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์ระบบการเงินที่พร้อมบริการด้วยความซื่อสัตย์ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้และทันเวลา กรมการเงินทหารอากาศได้มุ่งมั่นพัฒนางานด้านการเงินการคลัง ให้สอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ เทคโนโลยี และสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ให้คงความเป็นศูนย์ระบบการเงินที่มีประสิทธิภาพของกองทัพอากาศ โดยได้บูรณาการงานด้านการเงิน พัฒนาขึ้นเป็นระบบงานของกรมการเงินทหารอากาศ ได้แก่ระบบควบคุมการใช้จ่ายกรมการเงินทหารอากาศ ECS ระบบงานเงินรายรับเพื่อบูรณะทรัพย์สิน โปรแกรมประยุกต์การบริหารจัดการด้านการเงิน หรือระบบงานใบนำส่งเงิน รวมถึงการสร้างองค์ความรู้ในการใช้งานระบบงานของภาครัฐ และกองทัพอากาศ อาทิระบบ New GFMIS ไทย ระบบจ่ายตรงเงินเดือน ePayroll ระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล Digital Pension ระบบการจ่ายเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ e-payment และระบบควบคุมใช้จ่ายงบประมาณภายในกองทัพอากาศ IBCS จากภารกิจและการพัฒนางานของกรมการเงินทหารอากาศ กรมการเงินทหารอากาศ ได้มีการขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติราชการ และนโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศ โดยกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ การพัฒนาสายวิทยาการการเงิน 5 ด้าน ได้แก่การเสริมสร้างความเป็นทหารอาชีพ ความรักชาติ และความจงรักภักดี การพัฒนาสายวิทยาการการเงินให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ การพัฒนาบุคลากรสายวิทยาการการเงินสู่ความเป็นการเงินมืออาชีพ การพัฒนางานและพัฒนาระบบสารสนเทศด้านการเงิน การบูรณาการระบบงาน และการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ภายใต้ค่านิยมหลักกรมการเงินทหารอากาศ AIRSNP ที่ให้กำลังพลในสายวิทยาการการเงินต้องมีความเป็นทหารอากาศ ที่มีความซื่อสัตย์จงรักภักดี มีความรับผิดชอบ และบริการด้วยใจอย่างมืออาชีพ รวมทั้งได้กำหนดกรอบแนวทางการดำเนินงานด้านการเงิน Finance Framework เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างคนคุณภาพ ระบบงานที่มีประสิทธิภาพ สภาพแวดล้อม และสวัสดิการที่ดี ทั้งนี้กรมการเงินทหารอากาศจะยังคงยืนหยัดมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งด้านบุคลากร และระบบงานด้านการเงิน อีกทั้งให้ความสำคัญกับขวัญกำลังใจของกำลังพลในการปฏิบัติงานเพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จในการเป็นการเงินดิจิทัล Digital Finance และเป็นหน่วยงานที่มีคุณภาพของกองทัพอากาศที่มั่นคงและยั่งยืน ตอบสนองภารกิจของกองทัพอากาศได้ทันเวลา พร้อมเป็นกองทัพอากาศที่แข็งแกร่ง และมีประสิทธิภาพ Unbeatable Air Force ต่อไป
ซื่อสัตย์ถูกต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้และทันเวลา ควบคุมกำกับการพัฒนา